สวัสดีค่ะหญิงค่ะจากร้านน้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์ค่ะนำผ้าไหมสวยมาให้รับชมและเลือกซื้อกันได้ในช่องทาง YouTube วันนี้แล้วค่ะก็แต่ละผืนสวยนะคะคัดสรรมาและมีเพียง1ผืนเท่านั้นค่ะกับโปรเด็ดๆผืนนี้นะคะวันนี้ 2,200 ทุกๆผืนเลย5ผืนสวยชอบใจผืนไหนนะคะทักแชทด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่ด้านล่างหรือจดหมายเลข EP นะคะหมายเลข EP ลำดับที่ 89 นะคะและก็แจ้งลำดับผ้าได้เลย 1-5 ชอบใจผืนไหนให้บอกกันค่ะหญิงก็มีบริการอาบน้ำยาแล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยมีเก็บปลายทางให้นะคะชอบใจผืนไหนทักมาค่ะ ค่ะผ้าลำดับที่1เป็นผ้าที่หญิงคัดสรรมาให้เรียกว่าลายนะคะเรียกว่าลายน้ำไหลก็คือเข้ามัดหลายลวดลายผสมผสานอยู่ในผ้าผืนเดียวอันนี้ก็คือไม่ได้เอาเศษไหมมาทอนะคะเป็นงานที่มามีความตั้งใจมากๆเลยเพราะว่าสังเกตที่ริมผ้าได้นะคะมีความตรงกันชัดเจนเลยนะคะลายลวดลายตรงนี้มี 1 2 3 3 ลวดลายทอสอดสลับกันค่ะชี้ให้ดูใกล้ๆนะคะ ลายตรงส่วนแรกนะคะที่มีกรอบนะคะเป็นลายดอกพุตานตรงนี้เรียกว่าลาย นาคีนะคะลายที่2เป็นช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหนึ่งของลายดอกมะเขือ และช่วงที่ 1 2อ๋อช่วงของอีกหนึ่งลายนะคะเป็นลายสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดทอสอดประสานกันแต่ข้าวหลามตัดก็ค่อนข้างอันนี้จะสูงนิดนึงนะคะ พี่ๆสังเกตตรงนี้ค่ะ ลายสูงแต่ตรงนี้ลายค่อนข้างจะมีความเป็นสี่เหลี่ยมที่ด้านกว้างอ้วนมากกว่านะคะ3ตะกอผืนนี้นะคะผืนที่1 2,200 บาทนะคะวันนี้อยู่ในช่วงแบบว่าช่วงเย็นนะคะก็อาจจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์นะคะ เป็นหมู่บ้านเนาะเป็นหมู่บ้านจัดสรรก็ <laughs> นอกจากเสียงหมาแล้วยังเสียงมอเตอร์ไซค์เด็กๆกลับบ้านด้วยเอ๊ะไม่แน่ใจนะคะว่าเสียงในคลิปนี้ชัดเจนดีหรือเปล่าเพราะว่าคลิปที่แล้วรู้สึกจะเสียงเบานะคะก็พยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะก็สามารถติชมได้คอมเมนต์มาได้นะคะอยากจะได้ผ้าสีอะไรสามารถทักแชทมาแล้วสั่งซื้อได้นอกเหนือจากที่ยกใน YouTube ได้เลยนะคะอ่ะผืนที่1มาต่อกันนะคะแหมไม่อยากจะให้หมาขัดจังหวะแต่ก็ห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นไปด้วยกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ในส่วนของเชิงผ้าในส่วนของตอนกลางผ้านะคะเป็นเชิงบนและล่างเลย3ตะกอทอมือมีขนาด1 คูณ 2 เมตรค่ะหญิงกลางให้ดูเต็มผืนผ้าชัดๆนะคะ ประมาณนี้เป็นลายนำสายตาใส่แล้วสวยผอมมากๆ ชื่นชอบถูกใจโทรมานะคะ โทรมาหรือทักไลน์มาเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลย ผืนที่2นะคะ หญิงว่าผืนนี้ก็ชอบในเรื่องของสีเนาะ มันจะอยู่ในความเป็นม่วงผสมกับน้ำเงินนะคะ เป็นม่วงเหลือบไปทางน้ำเงิน ไม่ได้เป็นม่วงชมพู ไม่ใช่เป็นม่วงกลีบบัวสวยจังเลย ลายนะคะ เป็นลายพญานาคเช่นกัน อันนี้เป็นพญานาค นี่หัวพญานาคเห็นไหม สวยแบบนี้เลย ชื่นชอบถูกใจ รหัสผ้าคือหมายเลข2ค่ะ 2,200 บาทค่ะ มาในโปรปีใหม่นี้ก็ค่อนข้างจะบอกว่าอยากจะแจกโปรเด็ด อยากจะแจกผ้าไหมสวยๆที่ มีคุณภาพนะคะ จะบอกว่าหน้าร้านของเราเนี่ยมี เพราะฉะนั้นผ้าแต่ละผืนเรามีสต็อก เราไม่ได้แบบมือปืนรับจ้าง ยืมผ้าคนอื่นมาขายมีระยะเวลาสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีถูกใจแต่ขายไปแล้ว บางทีก็เสียดายนะคะ ก็อยากจะเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์พี่ๆด้วยคุณภาพนะคะ เพราะว่าหญิงคัดสรรมาให้ ถ้าไม่สวยก็คือไม่คัดเข้าร้าน พอคัดเข้าร้านเนี่ยเรามีสต็อกด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นพี่ๆสามารถดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ย้อนดูหลายๆ ครั้ง ย้อนดูในคลิปอื่นๆในอัลบั้มนะคะ ผ้าไหมพร้อมส่งก็จะยังมีให้เลือกอยู่ เห็นไหม ดีแบบนี้เลยกับร้านน้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ มาต่อกันด้วยผืนนี้นะคะ ความขนาดผ้าบอกไปแล้วเนาะ1 คูณ 2 เมตรนะคะ 3 ตะกอทอมือสีสวยจัง สีสวยจังเป็นสีอมแบบม่วงม่วงไปทางน้ำเงินนะคะ แล้วก็ มีงานมัดหมี่นะคะ เป็นเหลืองทอง มีฟ้า มีชมพู หญิงว่าแบบสวยมาก หลายๆคนนะคะ หญิงก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ชื่นชอบผ้าไหมในโทนเฉดสีม่วง หญิงว่าใส่แล้วมันแบบ ขับผิวอะถ้าเป็นในโทนสีเขียวก็อาจจะแบบ ถ้าอย่างผิวคนอีสานใต้คน เป็นไทยแท้อะไรเงี้ย ก็อาจจะผิวสองสีที่คล้ำหน่อย ถ้าเป็นพวกในโทนสีประมาณเขียวหัวเป็ดอะไรเงี้ย ก็จะใส่แล้วดำกว่าใส่แล้วมืดไปอีกนะคะ ก็เป็นเฉดม่วง หญิงว่าเป็นเฉดที่ใส่แล้วสว่างและขับผิวค่ะ ยกให้ดูช้าๆนะคะ ลำดับที่2 ลำดับที่2 มีเชิงผ้าอยู่ด้านเดียวที่ตัวด้านล่างค่ะ แหม อุปสรรคก็เยอะจังเลยเนาะ <laughs> หมา มีหมา มีหมา มีรถด้วย ไปไม่เป็นไร มีความตั้งใจแล้วก็ไปต่อนะคะ หมายเลข2ค่ะ หมายเลข3จัดแบบว่าลวดลายเหมือน คล้ายๆกันก็คือมีความเป็น2ลายผสมกันอยู่ในผ้าผืนเดียวนะคะ อันนี้เป็นท้องผ้าสีเม็ดมะขาม ลวดลายเรียกว่าร่างแห ตรงนี้เป็นลายตะข่ายนะคะ ตรงนี้เป็นลายประยุกต์ออกเป็นลายดอกไม้นะคะ ออกเป็นลายดอกไม้ สี ผู้ใหญ่ใช้ได้ สาวๆเนี่ยถ้าแต่งตัวดีๆนะคะ แมทเสื้อสีสวยๆผืนนี้จะใส่ได้นานแล้วก็ไม่เบื่อเลยมีขนาด1คูณ2เมตรนะคะมีขนาด1คูณ2เมตรเนื้อเรียบเนียนแบบว่าคัดให้พี่ๆค่ะเรียบเนียนคัดให้ไม่มีตำหนิไม่มีด่างลวดลายไม่มีผิดนะคะ ดูตรงนี้สวยมากพี่ๆค่ะสวยมากลวดลายชัดเจนงานมัดหมี่คมนะลวดลายชัดเจนงานมัดหมี่คมแล้วก็มี2ลายอย่างที่บอก1ลายและ2ลายเพราะฉะนั้นมันก็จะมีพื้นที่ว่างลายก็จะไม่แน่นซะจนเกินไปนะคะก็มีความสม่ำเสมอตลอดทั้งผืนผ้าเลย และในส่วนของเชิงผ้าเชิงก็เป็นลักษณะนี้นะคะมีความทองที่อร่ามนะคะสามารถใส่คู่เสื้อสีแดงเม็ดมะขามนะคะใส่คู่เสื้อสีเหลืองทองก็จะตัดกันเด่นเด่นสุดๆไปเลยค่ะผืนที่3 2,200 บาทค่ะ โอ้สวย นี่ผืนนี้อย่าให้พลาดนะคะ1ผืนเท่านั้นทักก่อนได้ก่อนนะคะ ผืนที่4ค่ะผืนที่4ก็คัดมาให้อีกแล้วจะบอกว่ามันจะมีเพียง1ผืนอันนี้จะค่อนข้างแปลกตากว่าผืนอื่นๆเพราะมีความเป็นเชิงคู่บนและล่างบนนะคะและล่างอยู่ตรงนี้นะคะบนและล่างสองฝั่งเลยในส่วนของท้องผ้าอยู่ในส่วนนี้นะคะก็มีความเป็นลายแน่นด้วยลายห่างด้วยผสมผสานกันน้ำเงินนะคะผืนนี้น้ำเงินก็ไม่ถึงกับฉูดฉาดซะเลยทีเดียวนะคะเป็นน้ำเงินผสมไปทางเทาๆก็มีความเก๋ไก๋นะคะน้ำเงินขาวแดงก็คุมโทนที่จะแบบว่ามีความ แมทช์สีกันไม่ตัดกันรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะสามารถใส่คู่เสื้อสีเทาสีขาวเสื้อลูกไม้ก็สวยหรือจะน้ำเงินหรือแดงไปเลยก็จบเหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะลวดลายดีมัดหมี่ดีเนื้อเรียบเนียนแบบ3ตะกอทอมือ3ตะกอเนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือจะ มีความแน่นนะคะมีความแน่นมีน้ำหนักนะคะสามารถนุ่งสดได้และโดยเฉพาะบริการพิเศษของหญิงก็คืออาบน้ำยาและเย็บริมให้เพราะฉะนั้นพอรับผ้าไปเนี่ยแกะห่อแล้วถ้าท่านใดนุ่งสดสามารถนุ่งได้เลยผ้าไม่บางนะคะคัดเกรดพรีเมียมเลยราคาสุดคุ้มนะคะหมายเลข4 2,200 บาทให้ดูเต็มผืนในระยะไกลนะคะ ยิ่งว่าสวยนะคะสวยแบบ เกินคำบรรยายเกินคำบรรยายพี่ๆแบบพิจารณาตามภาพละกัน ผ้าของหญิงเนี่ยคัดมาให้ด้วยความถ้าไม่สวยหญิงก็จะไม่เก็บมาเป็นสต็อกที่ร้านนะคะเพราะว่าหญิงต้องลงทุนเหมือนกันแล้วก็ เก็บภาพไว้ให้พี่ๆด้วยก็ข้อดีหลายข้อมากๆนะคะ ชอบใจผืนนี้ให้บอกลำดับที่4ค่ะ ลำดับสุดท้ายสำหรับ EP ที่ 89 นี้ก็คัดสวยๆ เด็ดๆ มาให้ผืนนี้แบบงานคมเข้มและโทนสีของสุรินทร์แท้ดั้งเดิมนะคะ สี original แบบมองไปทางไหนดูที่ไหนก็รู้เลยว่าสุรินทร์สุรินทร์ กางผ้าแล้วอยากจะขึ้นจาก 2,200 จังเลย เพราะว่าคุณภาพผืนนี้เป็นงานเกรดพิเศษ แต่ไม่เป็นไรบอกไปแล้วก็รักษาสัญญาค่ะพี่ๆหมายเลข 5 2,200 บาทค่ะ โอ้ นี่คือลวดลายโบราณที่ทำได้ดีมากๆ มัดโอบหลายสี มัดโอบหลายสี โอ้ ค่อยๆเลื่อนให้ดูช้าๆนะคะ ในตัวองค์ประกอบของผืนผ้า ด้านบนแดงค่อนข้างจะสดขึ้นมานะคะ เปลือกมังคุดเม็ดมะขามนะคะ ลวดลายมัดหมี่ในตัวเนื้องานเป็นแดงนะคะ แดงเดียวกับด้านบนเนาะ แล้วก็มีฟ้าน้ำทะเล มีเขียวตอง มีชมพูแดงเหลืองนะคะ บนท้องผ้าเข้มๆนี่มันเด่นจัง สะดุดตาจังนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเลข 3 เลยแต่ขอ 3 หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เหมือนลักษณะของทรงM นะคะ อักษรตัว M นะคะ เขียวก็สวย ฟ้าก็ลงตัว แดงก็เป็นแดงพอดีที่ไม่ฉูดฉาดซะจนเกินไป ผืนนี้นะคะ เกรดงานแบบเพิ่งเห็นป้ายห้อย ราคา 2,900 บาท แต่วันนี้จัดให้แล้วที่ 2,200 มีเพียง 1 ผืนเท่านั้น ผืนนี้นะคะลำดับที่ 5 ย้ำกันอีกครั้ง ตอนโทรมานะคะ ก็บอกหญิงด้วยว่า EP ที่ 89 นะคะ เพื่อให้ได้เข้าใจตรงกัน แต่ถ้าท่านใดทักแชทไลน์เป็น ก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะคะ เพราะว่าพี่ๆสามารถแคปหน้าจอและส่งที่อยู่กัน พอหญิงจะส่งแล้วหญิงก็ส่งสลิปให้พี่ๆได้อีก เพราะฉะนั้นก็สามารถเช็คสถานะการจัดส่งต่างๆ นานาได้หมดเลยนะคะ ฝากพื้นที่ 5 ด้วยกับงานสวยแบบนี้แล้วนะคะ ร้านน้องหญิงเรามีแต่ผ้าที่คัดสรรให้ งานแบบไก่กา งานแบบตกเกรด งานด่างลายผิดต่างๆ หญิงคัดออกไปให้ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ ชอบสีไหนชอบลายไหนนะคะ มั่นใจในบริการของเรา แล้วก็มีการันตีด้วยนะคะ รับไปแล้วไม่พอใจมีผืนใหม่ๆ เปลี่ยนให้อีกต่างหาก อันนี้กรณีแบบว่าหญิงก็แฟร์ๆนะคะ เพราะว่าซื้อผ้าแต่ว่าดูจากรูปภาพเราไม่ได้สัมผัสที่เนื้อผ้าจริงๆ และสีในกล้องกับสีจริงอาจจะเข้าใจต่างกันด้วยการแสดงภาพของหน้าจอแต่ละเครื่อง อันนี้ก็มีความเพี้ยนกันอาจจะประมาณ 10% นะคะ แต่ก็หญิงอยู่ในแสงธรรมชาตินะคะ มาถ่ายข้างนอกบ้านมีสีเขียวสีผนัง สีโทนครีมน้ำตาลอะไรประมาณนี้เพื่อให้พี่ๆเห็นสีจริงได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นก็เต็มที่แล้วแหละในส่วนของหญิงนะคะ แต่ถ้ายังไม่ถูกใจรับไปแล้วอาจจะเฮ้ยสีมันไม่ตรงใจซะทีเดียวมันไม่เหมือนกับเสื้อที่ ซื้อเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยพี่ๆสามารถโทรมาเคลมนะคะสามารถเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้นี่แฟร์แบบนั้นเลยก็คือมีความเข้าใจนะคะเป็นแบบแม่ค้าที่ใจดีมากๆสุดท้ายนี้นะคะท้ายนี้ก็จะฝากด้วยสำหรับ ช่องทาง YouTube นะคะน้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์น้องหญิงซิลนะคะชื่อเดียวกันใน Facebook Fanpage น้องหญิงผ้าไหมย้ำนะคะน้องหญิงผ้าไหมถ้าพี่ๆ search คำว่าน้องหญิงผ้าไหมหญิงคิดว่าเจอแน่นอนนะคะในช่องทางไลน์ก็บอกแล้วนะคะนอกนั้นก็ TikTok ก็มี Instagram ก็มีแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้าไม่ค่อยได้เล่นก็ <laughs> เวลาน้อยนิดนึงเพราะว่ามีหน้าร้านที่ต้องบริหารดูแลลูกค้าดูแลพนักงานอะไรต่างๆนานาหลายๆอย่างนะคะก็พยายามเจียดเวลามาทำช่อง YouTube ให้พี่ๆนะคะเข้าถึงที่หน้าบ้านคุณนะคะนั่งสวยๆรออยู่ที่บ้านสั่งซื้อสินค้าด้วยผ้าไหมเมืองสุรินทร์ได้เลยค่ะฝากกดกระดิ่งอันนี้สำคัญมากๆนะคะกดกระดิ่งติ๊งๆนะคะกดติดตามให้หญิงด้วยและพบกันใน EP หน้าขอบพระคุณสำหรับการรับชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ